เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Illumia Roaming นะครับ ก็มากับ skin อเจ้าด้วยนะ ก็จะเป็นยังไงนะครับ เกมนี้ก็มาดูกันเลย เอาละครับ ก็เข้ามาอยู่กันในตัวเกมแล้วนะครับ ก็จะมาเล่นเป็น Illumia Roaming นะครับ อ่า ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Illumia ของผมเองนะ มา โอเคครับ ก็มาโซนกันเลยนะ ในช่วงต้นเกมนะครับ นี่ไง โยน skill ไม่โดน ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเจอตัวโถมค่อนข้างเยอะนะเกมนี้ เราก็ต้องเล่น safe ๆนิดนึงนะครับ ผมก็จะออกเป็นทางด้านของเวท อ่า กึ่งป้องกันนะครับ เป็นของเวทที่แบบช่วยเสริมเกราะนะครับ มันน่าจะช่วยได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ โอเค เน้นลด cooldown ด้วยนะ นี่ไง ตายไป สวยเลิศเวอร์ ก็ Illumia เนี่ยเป็นตัว mage ที่ค่อนข้าง ซี ซี แน่นนะครับ แต่โดน nerf นะครับ โดน nerf เรื่องความเร็วของ skill แล้วก็ระยะ skill ที่สั้นขึ้นนะครับ มันก็จะโยนแบบโดนยากมากขึ้นนะครับ แต่ถามว่าโดนไหม ก็โดนนะครับ ถ้าโยนในระยะปานกลางนะ ระยะปลายๆเนี่ยเขาก็จะหลบง่ายขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็พยายามโยนให้มันถี่ๆนะครับเนี่ย โยนให้มันถี่ๆ โอเค สวย มุมแบบนี้เขาน่าจะโดนง่ายอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันเป็นมุมแคบเนาะ เอาโดนตันอ่ะ ยังไงโยนไม่โดน ก็ถือว่าเกมเราเปิดมาค่อนข้างดีนะ ได้มาละสองสกอร์นะครับ ต้นเกมนะ จังหวะนี้น่าจะได้มังกรแล้วนะ เพราะว่าเขายังมาไม่ทันเลย รีบตีเถอะเพื่อน ด่วนๆ โอ้ โดน โดนแบทแมนล้วง ยังไง ยก นี่ไง ยกอีกที อันติ บึ้มหัว ไม่โดน โดนเซฟิต โอเค เดี๋ยวขึ้นเป็นทางด้านรองเท้ากันสถานะนะครับ เพราะว่าถ้าขึ้นรองเท้าลด cooldown เนี่ย มันจะแบบโดน ซี ซี แล้วเราจะโยน skill ไม่ออกนะ อ่า เพราะว่าผมเน้นแบบทำ ซี ซี แบบพยายามใช้ ซี ซี ให้มันออก ออกไปได้อะ พยายามโยน skill ออกไปให้ได้นะครับ ถ้าเราโดนตันมันจะทำ ซี ซี ให้เพื่อนยากนะครับ ก็แล้วแต่ใครจะเล่นนะครับ ถ้าเล่นเป็นสายลด cooldown ก็จะ skill มารัวๆนะครับ ก็ใช้ได้บ่อยนะ แต่ผมขอออกเป็นรองเท้ากันแล้วกัน แต่ก็จะออกเป็นของ mage ที่มีลด cooldown แทนนะครับ ของเวทนะ ยังไงสิ จะเอาเหรอ มาดิ ไม่ได้เจอโอมาค่อนข้างนานแล้วนะ โอเคครับ สกอร์เราไปห้าตัวละฝั่งเรานะครับ ก็เกมค่อนข้างนำนิดหน่อย ยังไง นี่ไง ไม่โดน skill มันลอยช้า นี่ไง ulti ลงหัว บุ้ม ulti เราไม่ค่อยแรงนะ ถ้าเล่นสายนี้นะครับ ก็จะเป็น ซี ซี ให้เพื่อนเข้ามากกว่านะครับ หรือเอาไว้ขัดศัตรูนะ carry เขาหลบสบายด้วยหลายเกมนี้เพราะว่าเป็นลาวิวกันสถานะนะครับ โอ้โดน โซนนี่อยู่เพื่อน ไม่น่าตายหรอก เดินบังให้ขนาดนี้นะครับ นี่ประจำตำแหน่ง เราไม่ใช่แทงทั่วไปที่จะเดินเข้าไปนะครับ เราก็โซนๆไว้ก่อนนะ ไม่มีใครมาจริงเหรอ ลาวิวก็เดินเล่นอยู่ได้ เขาไปแก๊งบนแล้วเหรอ เงียบจัดเลย เขาไปแก๊งบนแล้วนะครับ นั่นไงมันอยู่เลนกลาง เอาไม่รับ wave เหรอ ไม่เป็นไรกันกลางก่อนก็ได้ วิ่งลงมาแล้ว งั้นฉันขอรับ wave เลยแล้วกัน โซนไปก่อนนะครับ อยากได้ wave ขอละ โอเค มาดิครับ โยนไป ก็ต้องออกของเวทด้วยนะครับสำหรับ Illumia roaming นะ ถ้าไม่งั้นมันจะไม่มี damage นะครับ เหมือนมันมีแค่ ซี ซี แล้วก็เลือดอะ ประมาณนี้นะ เราต้องออกของเวทมาด้วยนะครับ จะได้มีประโยชน์นิดนึง มันก็คล้ายๆแบบ ลูอี้นั่นแหละครับ ออกของเวทมานะ เป็นโรมมิ่งนะ แต่นี่ mage roam ไง มันต้องออกอยู่แล้วนะครับ โอเค ถ้าใครจะเล่นสายแท้งผมมองรู้ว่ามันแบบ มันเหมือนจะฆ่าไม่ได้อะ แท้งก็ไม่ได้ด้วย เพราะมันต้องแบบ มันต้องโยน skill ไกลๆไง มันไม่ใช่ที่จะเอาตัวเข้าไปนะครับ ออกของแบบเป็นเกราะมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ อือหือ โดนแบบนี้สลับของไม่ได้ มาต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้ผมว่าผมจะสลับเป็นสามเหลี่ยมอะเพื่อให้มันได้แบบเออออร่า buff ให้มันถึกขึ้นนิดหน่อยนะ แต่ไม่ทันนะครับ โดน stun นะ ไม่ได้ล็อกซื้อไว้ด้วย ประเด็นเนี่ย โอเค ลุยเลย เล่นล่างแตกตอนไหนเนี่ย กลางไม่เคลียร์ด้วยนะ มารับหน่อย wave น่ะ เราต้องรอ wave ให้ mage ด้วยนะครับ mage เราจะได้มีตังค์แล้วก็มี damage ให้เรา ในอ่า teamfight นะครับ นี่ไงยกไม่โดน skill มันลอยช้าจริงๆนะ นี่ไง อืม ช่วยหน่อย โอ้พุ่งเข้ามาแบบนี้กดล้างไปสิครับ โอ้อิงนิดแรงมากเลย ช่วงนี้เห็นอิงนิดเขาเล่นบ่อยนะ ตัวมันหัวหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ไม่แน่ใจนะช่วงนี้นะ เห็นหยิบกันเยอะมากเลย นี่ไง ulti ลงหัวไม่โดนใครเลยหรือเปล่า โอเค บอก carry มาทำล่างก่อนนะครับ carry ทิ้งเลนน่ะ บอกสลับแต่ลิงเขาไม่สลับให้ไง จะให้ roam มาเล่นแบบนี้เล่นยากนะเนี่ย กำลังไปใจเย็นๆเพื่อน พยายามเก็บ stack ไว้สักหนึ่ง stack นะครับ เราจะได้ปลาไปเลยเนาะ ถ้าใน teamfight อยากออกตัดเลือดหน่อยนะ แต่มันโอ้โห ออกของมาได้เยอะแล้ว ราคาก็ร้อยหกสิบ เอาเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน โอเค ตัวดูดเลือดฝั่งเขาก็ สามสี่ตัวนะครับ ก็ไม่เท่าไหร่ นี่ไง โอ้โดนแบบนี้ flicker แล้ว นี่ไง ยก ไม่โดน ลิงแช่เลนทำไมทิ้งเลนบนด้วย เอา เอา ปล่อยเลนบนเฉย โอเค ช็อตเมื่อกี้ไม่ควรทำนะครับ ควรจะกันเลนมากกว่านะเมื่อกี้ แต่อันนี้เขาปล่อยให้ศัตรูเอาป้อมง่ายเกินไปอะเขาไม่กันด้วย เพราะว่าหวัง kill แค่ตัวเดียว นะครับ เราควรเคลียร์ก่อนมาเติมนะครับ ไม่ใช่ทำแบบลิงนะเมื่อกี้ ยืนเฝ้าไม่กันเลนเขาจนดันแตกอะ ถึงจะไปเคลียร์นะครับ นี่ไง เข้ามาดิ เข้ามาดิ ไม่เข้าเว้ย นี่ ulti เช็ค map เราค่อนข้างที่จะดีนะเกมนี้ว่ามีตัวเปิด map สองตัวเลยนะครับ มีลินนิดด้วยที่เอามาแก้ทางแบทแมนนะครับ แต่ผมก็เปิด map ได้อยู่แล้วไงสลับ ulti นะ ถ้าขึ้นลด cooldown ครบสี่สิบก็น่าจะประมาณสามสิบวิกว่านะครับ โอเค ลิงแรกมาได้ ก็ถือว่าให้อภัยแต่แบทแมนจะเข้าขวา นั่นไงแบทแมนจะเข้าขวา พุ่งไปแล้ว พุ่งแล้วไงอ่ะ โยกดิ เซฟินมาแต่ไหนเนี่ย สวยสลับเกือบตุยนะครับ ดีนะมีของถึงนิดนึง ระวังอันตีลาวิวโดนหัว เกือบโดน พอดีว่าเดินเข้าพุ่มพอดีนะเมื่อกี้เกือบโดนอันตีลาวิวสอยหัวแล้ว นี่อันตีลงหัวไปเลย เปิดแมปให้เพื่อนนะครับ มันจะได้ไม่ต้องหายตัว มันก็ cooldown ไว้อยู่ ไม่ต้องไปซีเรียส กดๆไปเลย damage ก็ไม่ค่อยมีนะครับ แบบพยายามกดหาจุดแบทแมนได้อะครับ ถ้าเราหาตำแหน่งแบทแมนได้ก็คือ เราจะเล่นง่ายเนี่ยเห็นไหม มีลินดีสก็ยังแก้ไม่ได้เลย เปิด map ไม่ทันโดนล้วงก่อน นี่ไง อืม ขอแล้วกัน เอาลิงเข้าไปทุบต่อเฉย ตอนนี้เงินเขาเริ่มตามมาแล้วนะ โอ้โห โดนแบบนี้ รอดปะเนี่ย ไม่น่ารอดนะครับ โดนแบบนี้ มาต่อเลยนะครับ นี่ แบทแมนอยู่ซ้ายบนนะครับ เราพยายามหาตำแหน่งแบทแมนให้เพื่อนนะ เพื่อนจะได้กล้าเล่นนะครับ ถ้าไม่งั้นเพื่อนคงจะเกาะป้อมเลยอะ ถ้าแบทแมนแบบ ถ้าไม่รู้ตำแหน่งแบทแมนนะ เราเดาใจมันไม่ได้ไง เพราะว่าแบทแมนเนี่ย ตอนเราเดินไป gank lane อ่ะ มันจะชอบดักทางนะครับ อ่า มันอยู่บนนะครับ ตอนนี้นะ เอ้า เลนบนไม่มีคนเคลียร์ สุดยอด carry เหมือนไม่อ่านเกมกันเลยอ่ะ creep ดันเลนบนก็ไปกันเลนบนสิเฮ้ย จะบ้าตายต้องติ๊กบอกกันเนี่ย เล่นแบบงองแงงงองแงงดูดีไปทีละสองคนอ่ะ แทนที่จะแยกกัน แทนที่ออฟมันจะแยกมาทำล่างคนเดียว นี่ไงยก อันนี้มันเดินออกันเลยอ่ะ สองตัวเนี่ย แทนที่จะช่วยกันทำเลนสักคนหนึ่ง ต้องเอาออฟไปทำเลนอ่ะ เออ แล้วก็ให้ carry มาเล่นเลนตัวเอง ถ้าแยกแบบนี้มันจะมีคนไม่เคลียร์ creep เลนหนึ่งนะครับ อือหือ โดนมง โอ้โห ไม่ตายเว้ย ยังพออยู่ เลือดหมดแล้วนะ ให้เขาใส่สุดเลยแล้วกัน อือหือ ล่วง ช่วยไม่ได้อาจจะช่วยยังไงอะ เลือดก็น้อย บอกถอยก็ตามเข้าไปนะครับ ตี มันอยู่บัฟฟ้าแบทแมนอะ เดี๋ยวขึ้นเป็นทางด้านของไกอาเลยนะ เอามาใช้อีกนิดมันต่อได้ไงแล้วไกอา แล้วก็เผื่อแบทแมนล้วงไม่ได้ด้วยนะครับ ไกอานะ เราจะหาเวทของเวทชิ้นอื่นมาทดแทนนั่น มันต้องเลือกระหว่างทอยกับไกอา อีกนิดมันก็ไม่ได้ burst แบบทีเดียวตายผมเลยไม่ออกทอย แต่ถ้าทอยมันก็จะได้ลด cooldown ลด cooldown ก็จะสี่สิบพอดีนะครับ แต่ถ้าออกไกอาเราก็จะได้ของกันเวทไวนะครับ เพราะว่ามันราคาน้อยกว่าทอยนะครับ แล้วก็ได้เลือดเยอะนะ นี่ไง โอ้โห ตายปะเนี่ย อื้อหือ มาต่อเลยนะครับ แบทแมนอย่างแรงนึกว่าแบ็กวิงจะโยนใส่เราทีเดียวไม่ตาย ถ้ามีการอะถ้ามีไก่อาเมื่อกี้ไม่น่าตายนะครับ ไก่อามันเด้งเลือดได้ไง ยังพอแบบยื้อชีวิตได้นะเมื่อกี้ เอาเข้ามาโยนแล้วเนี่ยล่วงดิครับ เข้ามาตัวเดียวแบบนี้ ซีซีเป็นล้านนะบอกเลย มีแต่ตัว burst อะ เข้ามาก็ตายตัว damage จะจัดเลยทีมเรา มีแต่ตัวฝั่งนู้นเขาแพ้เราค่อนข้างเยอะมากเลยนะ แบบตัวแบบแพ้ทางจัดเลย ฟิกเกอร์โยนนี่ไงโยน ไม่มีใครดูเลยเว้ยอ้อยก็แตกแล้วตัวล้วงเราตายหมดแล้ว เหลือแต่ตัว damage นะครับ จะไปต่อก็ได้นะมาเล่นกับเราหน่อย อย่าไปกลัวแค่แบทแมน มาดิ นี่ไง แสดงว่าโดนนะครับ มาดิมาดิ เดี๋ยวรอ ulti มีแล้วก็บวกเลยอ่ะบวกได้นะ ulti มีอ่ะ เราจะเห็นตัวแบทแมนนะครับ นี่ไงอยู่หลังเรา พอดีรับมือเลยข้างหลัง กดล้างยกสวย โดนลินดิสพยายามช่วยอยู่ สะบัดออกให้เพื่อนสวย ได้อยู่ครับได้อยู่ ต้องเด้งเลือดอ่ะต้องไปนะ บอกเพื่อนไปก่อน ต้องไปแล้วนะโดนตีดาร์กเนี่ยซวยนะเนี่ย โอเคขึ้นแหวนลด cooldown เลยแล้วกันจะได้สี่สิบไปเลยนะครับไม่ต้องรอ จะได้แบบของไวด้วยนะ เอาเลยตีเลย ไม่ต้องลังเลหืมเปิดนาตีมองหัว เอาเขาพลาดแล้วนะครับสวยได้ป่า ได้หมดเลยนะเนี่ย เอาตุย ทีเดียว เอาไม่ตีอะตีดิ เอา ตีดิเฮ้ย รออะไรล่ะเฮ้ย แครี่ก็ยิงฟรีอยู่หลังก็ได้นี่ อือหือ อ๋อเจ้าสวยสะบัดเลิศเวอร์ ไปไปตีไปโซนอยู่ตีไป โยนโดน ทำอะไรอะ เอาเอาเอา อันติเปิดแมป เห็นตัวแมทแมนอยู่นะครับเมื่อกี้ กลับบ้านก่อนแป๊บ เดี๋ยวขึ้นจะเป็นทางด้านซอริ่งออร่าเลยไหมมันจะได้ลดเกาะพวกรอบๆด้วยนะครับ ไม่ต้องออกแล้วตัดลงตัดเลือดเนี่ย ปล่อยเลยก็ได้นะดาร์กเอาล่วง ปล่อยอัตโนมัตินะครับอ้อยตายนะ เอาให้จบเลยเลยรวดเดียว ไม่รู้จะจบได้ไหมนะ ตีตีกลางก็พอแล้วมั้งตีกลางแต่ก็พอโอ้โห โหฟิงงานโหดเกิน โหล่วงหมดเลยว่ะโดนฟิงงาน ยิงฟรี กดล้างให้ฟรีดิ โอ้ไม่นะ นี่ไงสะบัดอืมฟรีให้หน่อยเฮือ ตามมาช็อตนี้เลยนะครับ นี่ไง มา เราเสีย dark ไปนะครับเมื่อกี้ ลุยลุย ซ้ายน่าจะเยอะนะครับซ้ายสองตัว เฮ้ยจบได้นะ เอาจริงๆมันจบได้นะเนี่ย สามต่อสองยังไงก็ไหวอ่ะถ้าเราฆ่าได้ก่อนยังไงเราก็ชนะ ไม่ได้น่ากลัวเลยเซฟิตอะ นั่นไงเซฟิตอยู่เลนบนไม่กันบ้านด้วย ทิ้งเพื่อนให้กันบ้านคนเดียวเหรอบ้านแตกนะบอกเลย นี่ไงทิ้งเพื่อนให้กันบ้านคนเดียวครับ ป่าเขาทิ้งเพื่อนให้กันบ้านคนเดียว ตีบ้านหน่อยใครก็ได้เอาจะแตกแล้วอ่ะนิดเดียวเอง อืม ต้องยอมปล่อยวะ ไม่ไหวโอ้โหเมด ช่วยอยู่ นี่ยกให้ไม่น่ารอด นิดเดียวเองอ่ะ จะแตกอยู่แล้วเอ้าเซฟิตโยนเอ้ามงไม่โดนด้วยเจอฟิกโยกนะครับ ลิลิตฟิกโยกอย่างนี้ก็ร่วงดิ ตัวโยนของทีมเขาเลยเนี่ยเซฟิตเนี่ย ทำให้เรามีโอกาสชนะค่อนข้างสูง ไป ตอนนี้คือต้องรอเพื่อนเกิดอะ รู้สึกว่าดูวุ่นวายมากเลยนะ ดาร์กก็จะเกิดแล้ว เรามีโอกาสได้ดาร์กไปตีบ้านเขานะเนี่ย มาโซนมาโซนลิงเอาให้ได้สักตัวก็ดี มันจะเป็นอะไรที่ดีมาก โอ้โห ตัวปัญหามาแล้ว ฟิงงัดทีตายหมดเลยเมื่อกี้ ผมมาตัวนี้เขากล้าเล่นมากนะ ถือว่าน่าประทับใจนะครับ เปิดอันตีนั่นไงเจอตัวละ โดนปิดปะเนี่ย ตอนนี้คือลิงดักอยู่แทนที่จะไปทำล่างให้มันกลับไปเคลียร์บ้าน เอา เมดโดนจังหวะนี้ต้องเอาแบทแมนให้ได้นะ เพราะว่าเราต้องแลกคนไงเราเสียเมดเราก็ต้องแลกตัวลวงมา สวย หุย เย็นแล้ว ผมขึ้นเป็นสามเหลี่ยมเลยแล้วกันแล้วก็เซตเป็นแช่แข็งจะได้สลับกับก่อเกิดได้ ไม่คุ้มแล้วรอล้างเนี่ยมันไม่คุ้มเดี๋ยวสลับไม่ทันนะครับ อือหือโอ้ ผากออกงัดให้โอ้โหมันกดล้างสวน แย่ละ แย่ละโอ้โห ยังอยู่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 ไอ้ชายนี่ไงไอ้ชายสวยรับสวย ลิงดันอย่าให้มันกลับได้ปะ ลิงดันอยู่ลิงดันอยู่ ต้องโซน dark ไว้อะ จบไม่ได้นะครับ ต้องมาเอา dark ใกล้ได้แข็งแล้ว มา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  เร็ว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  ลิงควรมารวมนะโว้ย เร็ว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  มา ตี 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 เอาอ้อย อ้อยไม่มาตีปะทำเวฟเฉย จะได้ดาร์กไหมเนี่ย ตีโอ้โห เฮ้ย จนมันมาหมดแล้วอะ โอ้โห ต้องรอให้เขามาครบใช่ไหมถึงจะตี นั่นไง เขาเกิดครบแล้วห้าตัว ถ้าไฟแพ้ก็คือแพ้เลยนะครับ โคตรจะตึงอะ ทำล่างไปเรื่อยๆ เร็ว เอา ดิดดิดโดนอีก พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เออ ต้องให้ลิงทำล่างไปเรื่อยนะครับ โอเคสวย เอา เอาเมโดน ยังไง มามามา โห ต้องได้ดาร์กแล้วปะ ขนาดนี้แล้วนะครับ คือตึงมากเกมนี้ ตึงเครียด กะจะมารีวิว skin Illumia ใหม่ชิวๆนะ แต่กลับตึงเครียดมาก นี่ไง มันไปไหนแล้ววะ ulti กดรัวๆเอามันกลับแล้ว เราได้ dark ฟรีนะเนี่ย ไม่ตี dark ล่ะ เออ เอาไอ้นี่ก็ได้ฮะ เอาโดน แบทแมนน่าจะมง เอาโดนขัดแบบนี้ ตาย โอเคสวย เอา dark เถอะ มาขนาดนี้แล้วไม่ตีสักทีนะครับ ยังไงก็กันไหวนะครับ เขาไม่มาด้วย เค carry เราเกิดพอดี ดูวุ่นวายจริงๆเลย มาดิครับ ปล่อยเลย ปล่อยเลย ปล่อย มาแบทแมนตายไปแล้ว ชิวๆ ถ้าแบทแมนตายก็ไม่มีตัวล้วง ต้องมาออนแล้วนะ มาขนาดนี้แล้ว มาออ มาออ อู้ โดน เสีย skill ใหญ่ไปแล้ว หนึ่ง skill นะครับ flicker นี่กดแช่แข็งหลบ มงไม่โดนนะดิ นี่ไง ยังเหลือ ยังเหลือของดี ก่อเกิดยังอยู่ไอ้หนุ่ม นี่ไง อือหือ ไม่ตาย ปึ๊บ อือไม่ตายเว้ย ไม่ตาย จะไม่ตาย ปึ๊บ สลับ เคียวอยู่ไหน มือต้องไวนะครับ สลับสับเปลี่ยนแบบรวดเร็ว ไม่ได้เซตไว้ด้วย แต่ก็ช่างเน้นความเร็วของมือ สวยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี นะครับ อ่า โอเคครับ ก็เป็นทางด้านอ้อยนะครับที่ได้ เอ็ม วี พี นะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอกัน
Move a little faster, we got a blast off, gonna go and take it over. You call us King Kong, here we come, running through the door. Don't wait long, don't blink twice. Going, we're going, we're gone. Let's go, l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 et's go.